ครับ
อืม
เพิ่นก็ตายอยู่
เขาท่าอยู่
อืม
คนใดลงแม่นยาย
ไผบ่ได้ลงแม่
บ่
เขานี่ร่องเบิ่งเคยแม่นแต่ก่อน
บ่
โอ้เคยแม่นแต่ก่อนคือกัน
เฮาก็เว้าตามเรื่องแต่โดนแล้วนะแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เคยบอกถึงหาหนึ่งนะสมัยนั้นน่ะแต่เก่าน่ะ
อืม เคยบอกถือหาหนึ่ง
เออ ตอนตอนนั้นนะ
อืม
ครับยาย
ลองให้เบิ่งจักหน่อย
อืมให้เท่านี้ไปจุดถูกบอกแล้วแล้วเลย
อืม
เออมันไปหยังดอกไม่โขมันบ่เป็นหยังดอก
ยาย
จุดกับเพิ่นก็บอกเลยบ่
จะนั่งสั่นอยู่บ่
แล้วแล้วแต่มัน
นั่ง
แต่ถ้าเฮาจุดเอาถูกหยังไปจุด
บ่มีธูปมา
มันเข้าบ่ได้ดอกซั่นน่ะ
มีอยู่ธูป
เฮาว่าที่ถูกมาจุดคือเขาดอก
ธูปอยู่นั่นก็มีอยู่อยู่ศาลก็มี
ถูกเป็นเลขนะ
โอ้ไปอยากจุดเอาเลข
อือ
นั่งนั่งเอาเลยบ่ได้บ่
เอาบอกคนบอกเลยนางเอาเลยเหรียญให้คนบอกเลยยาย
เด้
ยายละหูดีจัง
เฮาบ่เคยเข้ายามนี้
เขายามไหน
มีตอนเช้าเออเฮาเนรมิตก่อนแม้ผันดี โทรถามก็ได้
อืม
ยายมีโทรศัพท์บ่
บ่ยาก ฮะ
ยายมีโทรศัพท์อยู่
มี
ป๊าดโถคือแน่นอนแท้
อืม
ต้องเล็งย่านเบิ่งเนี่ยเขาโทรถามหมดเนี่ย
อืม
เออ
อืม แม่น ตอนตอนกลางเว้นนี่บ่มาดอกสารมากลางคืนหรือตอนเช้า
อืม
อืม
เออ
มา
บ่
อืมอืมอืม
ตอนเช้า
จั่งซั้นมื้อนี้ก็บ่ได้ติซั้น
บ่ได้แล้ว
แต่งไว้
แต่งไว้ติเนาะเฮาเอาเลขกันหนักๆ
เช้านี่เช้าส่ำใดยาย
เอาเอาแม่มันไปโลดว่าเฮาเอาโลดเจ็ด
มื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเช้าเด้อ
โอ้แล้วแต่
เจ็ดสองเก้าลองเลย
ฮะ
ฮะ
คือจังมีคนมาบอกว่าเจ็ดสองเก้าแหละ
เจ็ดสองเก้า
ครับ
อืม
อ๋อบอก
ตัวเดียวเลย
เสือเอาเลย
อืม
เจ็ดสองเก้า
นั่นแหละ ลองลองเบิ่งมันแรงหาฝันดีมันโตเฮ็ดเลย
บอก มันคือมีคนมาบอก
แต่แต่มื้ออื่นจังสิฮู้อีกได้นั่น
คือคือมีคนมาบอกยายนี่บ่
บ่ซ้ำอีกมื้ออื่นอีกนะ
ครับ
อ๋อ
ใจหยัง
ฮะ
เขาซุบในหู
เขากระซิบในหูยาย
จ้า
กระซิบว่าจะไดก่อ
เจ็ดสองเก้าพุ่นนะ
เจ็ดสองเก้า
กระกระซิบว่างหันบ่ยาย
บ่ลดเหรอสักที่หามื้อละ
อ๋อ
อืม
อืมเจ็ดสองเก้ามีคนมากระซิบในหูยาย
เออ
อืมจักแม่นแม่นบ่แม่นเด้อแม่นบ่แม่นขอโทษเด้อ
เอาไปหา บ่เป็นหยังบ่ได้ว่าได
อืมโลอยู่บ่นี่
กลับไปอยู่ยาย
มาจากหลักกิโลแล้วหั่น
บ่แม่นโตขึ้นมาทีนึง
เว้ย
โอ้ยว่าหามันคือบ้านเลขที่ข่อยหนึ่งหาเนาะอันว่า
ครับ
อืม
บ้านเลขที่ข่อยมันมันหนึ่งหามันเลขมันออกหนึ่งหกเนาะ
ครับ
ว่าที่แรกข้อยก็จะบอกเขาบนล่างอยู่ตัวบ่เห็นบ่จัดอุเด้
เออ
ฮะ
จัดอุเด้นี่
ที่
อืม
ที่ว่าที่จะว่ามาถามบ้านเลขที่ข่อยนะมันว่า
เอออยู่หลักกิโล
บ้านเลขที่ได้ข่อยว่าหนึ่งหา
เออ
ไอ้เกียวในตัวใดรักกิโล
นี่เนี่ยมาถามดิก่อนอืมมาให้ยายนี่ล่ะลงให้เอาก็ได้
บ่เคยลง
เคยเบิ่งละเนี่ย
บ่เคยแซง
บ่งวดที่แล้วถือว่า
ถูกอยู่เขาบนล่างเลย
ให้ยายเขียนให้เบิ่ง
อ้าว ไปเบิ่งเบิ่งงวดนี้ดิ
จันอุ ให้ยายเขียนให้
เออ
ฮะแต่งวดนี้ก่อนใดหยังงวดนี้
เบิ่งยายเขียนตัวใด
นี่
งวดนี้นะ
ครับ
มักศูนย์เจ็ด
อืมนั่นแหละอายายเขียนออดบี
เบิดเลยนี่
อีหยังยาย
เบิดเลยเนาะ
เจ็ดเก้า
ยายบอกว่าเจ็ดเก้า
เดี๋ยวเก่าจะเป็นเหล็กล่างบ่
เจ็ดเจ็ดแม่น
อหย่างนะอายายเซลออดบี
มาล่างมาบนแหล้ว
มาทั้งล่างทั้งบนเลยเจ็ดเก้ายายบอก
อายายเขียนเนี่ยเนี่ย
เจ็ดเก้าสองคอยบุญเขียนหนังสือถามตอนนั้นโลด
เจ็ด
มันเขียนบ่เป็นมัน
อ๋อ
เก้าสอง
เขียนบ่ได้
บ่เคยเขียนหนังสือ
เจ็ดเก้าสองไอ้หยังยาย
มีแต่แปะโป้นี่
ฮะ
ฮะ
เลขล่างหาสอง
หาสองอยู่บ่
อืม
เลขล่างหาสอง
ครับ
อืม
งวดที่แล้วถือบ่งวดที่แล้ว
เลขบน
นี่บ่
แมนบ่ให้เบิ่งยายมาเอาเอา
อืมอืมอืมนั่นแหละ
ยายนี่
ยาย
ยายแมนบ่แบบนี้ยาย
อืมก็แบบนี้แหละต้องบอกว่านี่แหละ
ฮะ
เออ แบบนี้แหละ
แบบนี้แหละต้นนี้ต้นต้นนี้บ่ต้นบ่
ก็คอยบอกว่าหนึ่งได้ข่อยฝันก็ว่าที่ดอก
อ๋อ มีคนมากระซิบข้างหูยาย
อืม จักจำคนได้บอกวง
อืม
เราจะว่าทำพิธีวันไหนหนึ่งหาเอา
มันแจ้งก่อนนะ
ครับ
หนึ่งหกนั่นบอก
มันมันแจ้งก่อน
เคย
อืม
ใส่เขาหนึ่งหกหนึ่งหาหนึ่งหก
อ๋อ
ที่
เออหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
อันนี้รักจะโลได้จังไหนนี่
หนึ่งหาบ้านเลขที่หอยหนึ่งหาเนาะ
หลักกิโลกะเดี๋ยวต้องถามอาจารย์มันหลายโตยาย
มันหลายโซ่อยู่ยาย
มืออื่น มืออื่น มืออื่น
มืออื่นมือฮื้อเหรอ
มืออื่นเขาสิไปลง
เออ
แต่แต่ว่าคนเอาไปเสียงเบิ่งนี่เขาว่าฝันดีคักเลยเขามาบอกหลวงพ่อ
ว่า
นี่แหละ อันนั้นเจ็ดสองเก้า
อ๋อ
แน่นอนเขาล้านเปอร์เซ็นต์เขาว่า
เนี่ยงวดนี้นะ
อืม เขาเอานะเขาว่าเขาเสียง
เขาบอก
สาธุเออ
เขาเสียงเบิ่งเขาว่าสั่น
สาธุยายยายเขามาบอกกระซิบข้างหูยาย
จ้าจะมันคนใดบ่ฮู้บ่เห็นโต
บ่ไผบ่ฮู้
จ้า
อืม
แต่คนเขาไปเสียงแล้ว เขามาบอกลงสายย่าอยู่บ้าน เขาว่าเลขนี้ฝันดีแม่นคักเลยเขาว่าจังซั่นเลขนี้ออกแท้เขาว่าจังซี่แต่คนนี้เขาแม่นนะคนสักอะ
ครับ อืม โอเค ครับ
อืม
เออเขามาบอกยาย
เขามาบอกยาย คือ นี่เด้อเลขนี่เด้อนี่
อืม
เจ็ดสองเก้า
อืม
เลขล่างหาสองบ่ยาย
อืม
อืมเลขล่างหาสองยายว่า
ก็ออกมีตัวเดียวเท่านั้นแหละ
บอกแค่นี้แหละยาย
จ้า
เนาะ
อืม
บอกแค่นี้แหละยายว่า
แล้วก็จะเอาไปขอ เอาคือไปขึ้นพระบูชาให้พันดีท่านออกตัวนี้ว่าซั่น
ถ้าฝันดี
ให้เขาจะให้พิษให้พลาดบอกเลย เออจะมาทำบุญให้สารมาสั่งก็แล้วดอกเอาพวงมาลัยมาให้ก็แล้ว
อ๋อ อ๋อ
มาวางกันไหมพวงมาลัยจะเก้าสายเด้อว่าสั่นนะมาลงผลไม้บอกเพิ่นสั่นก็แล้ว
ครับ อ๋อพวกมาไล่กับผลไม้มาบอกเพิ่น
เออเท่านั้นแหละเงินเงินบ่สำคัญอย่างนั้นน่ะ
อืม
มันสำคัญผลผลไม้สารนี่
อ๋อ
เออชอบชอบสิกินกับผลไม้นะ
ครับยาย
สมเป็นสมบักสมก็ได้นะเนาะ
แม่นบักสม
อืม
หลักฐานนึงก็แล้วไม่ยากหยังของที่ว่าง่ายๆนี่อืมใช่
อืม
นะ
นายกบุโตเบอร์ใดอืม
ต้องบอกบูคำบูชาว่าจะได้ก็ยาย
ไม่ใช่น่ะ ขอบูชาโชคลาภนี่แหละ
ต้อง ขอบูชาโชคลาภ
อืมในศาลเจ้าพ่อแสงเพชรบอกว่าสันศาลเจ้าที่ทางจากว่าวที่เนาะ
ครับ
อืม
ศาลเจ้าที่เจ้าทาง
เออ
ก็ขอให้ อ่า
เปิดทางให้แจ้ง
เปิดทางให้แน่
ขอเหยียบรางวัลที่หนึ่งเหยียบเพิ่งยูโรตสันโลด
เหยียบให้มันอยู่เลย
เออ
ผมซื้อตัวอื่นเหรอไหน
ลูกหลานอึดอยาก อืม
สื่อก็คือยายบอกตัวนี้แหละเนาะ
อืม
นี่แหละเนาะ
อืมจ้ะบ่แน่นอนเนาะ
เจ็ด ครับ
แม่ก็ลองไปจะนิดจะหน่อยเนาะ
ก็ลองเบิ่งเนาะยายเนาะ
อืม
ให้ยายถือกระดาษเบิ้งยายยกขึ้นเบิ้งกระดาษนะ
มันแม่นเลขตัวนี้บ่ยายแนมเห็นอยู่บ่ยาย
เจ๊
เออจังซี่บ่
นั่งสูงๆอีกเออแนมเห็นไหมเออละไกเออละไก
ยายแนมเห็นอยู่บ่ นี่
อืม
อ๋อนี่เลขยายยายบอก
คือยายอย่างนั้นเหรอ
จะจังน่ะ
ยายจัน
ยายจัน
อืม
เลขยายจัน
อืม
อืม
บ่แม่นแต่เราผันมาสั่น
ยายฝันก็คือว่าฝัน ฝันก็บอกบอกเลยถ้าบ่ฝันก็คือว่าบ่ฝัน
งานถ้าบ่ฝันก็บ่บอกหมดว่า
บ่บอกเลย
ว่าคนยังบ่ฝันหัน
ครับ
บ้านหยังนี่
มันโดน
น้องโดน
มันโตอยู่ที่ขอ
ครับ
อืม
ยายยายเดี๋ยวก่อนยายสิไปบอกเพิ่นซื่อๆบ่ไปบอกเพิ่น
จ้ะ
ไปบอกเพิ่นก่อน
เออ
อ๋อ ว่าให้ออกเลขก็ที่ยายบอกเนาะ
เดี๋ยวให้ให้น้องใช้ลาผมก่อน
เออ
ก็คือเจ็ดอ่า เลข ที่จะทางแถวใดก็บ่ฮู้
บอกแล้วแม่กูบอกคนนี้คนถือแน่
ขอโชคกันยาย
อืมไปขออยู่ในศาลคุณ
อืม ไปขอเพิ่น
ยายนั่นยายนั่นไปจะเข้า
ยายนั่นไปแล้วเตรียมของไป